ช่วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับวันนี้เรามาขึ้นพระธรรมเล่มใหม่นั่นคือพระธรรมยูดาห์นะครับ เราจะ มาอ่าน ด้วยกันนะครับวันนี้หัวข้อยืนหยัดต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อนะครับ ยูดาห์มีแค่บทเดียวนะครับ25ข้อนะครับ เราจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อ นะการยืนหยัดต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อคืออะไรและ เราจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อนี้ได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันครับ พี่น้องครับพระธรรมยูดาห์เป็นพระธรรมที่ มีจุดประสงค์เพื่อเตือนให้คริสตจักรเฝ้าระวังคำสอนเท็จอยู่เสมอนะครับโดยรักษาความเชื่อให้เข้มแข็งนะครับ ยูดาห์เป็นผู้บันทึกถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านะครับ เป็น น้อง ของพระเยซูแล้วก็ ยากอบนะครับ เป็นพี่น้องกับยากอบ แล้วก็เขียนถึงพวกเราทุกคนนะครับในสมัยนั้นก็เป็นผู้เชื่อชาวยิว นะครับช่วงเวลาที่เขียนอยู่ประมาณค.ศ. 65 นะครับ เบื้องหลังเรื่องราวที่พระเจ้าดลใจให้ยูดาห์เนี่ยเขียน พระธรรมเล่มนี้ก็คือมีคำสอนเท็จได้คุกคามคริสตจักร ในเวลานั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เลย มีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าให้ผู้เชื่อ ได้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ พี่น้องครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่25นะครับ ยูดาสผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์และเป็นน้องชายของยากอบเรียนคนทั้งหลายที่ได้รับการทรงเรียก ผู้เป็นที่รักของพระเจ้าพระบิดาและได้รับการคุ้มครองรักษาไว้เพื่อพระเยซูคริสต์นะ พี่น้อง ในช่วงแรกนะครับ ยูดาห์ไม่ได้ เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้านะแล้วก็ไม่ได้ติดตามแต่หลังจากที่ เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ซึ่ง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแล้วก็ทำให้เขาได้เห็นถึงอัศจรรย์แล้วก็เห็นถึง การเป็นขึ้นจากความตายยูดาห์ก็ได้ เชื่อแล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์ แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยที่ มี คำสอน ที่ผิดเพี้ยนไปนะยูดาห์ก็นำถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าพระเยซูคริสต์มาบอกให้กับพวกคนนะข้อที่2นะครับ ขอพระเมตตาสันติสุขและความรักจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นเถิดท่านที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเขียนถึงท่านเรื่องความรอดที่เรามี ร่วมกันแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นจะต้องเขียนวิงวอนท่านให้ต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อที่ได้ทรงมอบให้กับพวกธรรมิกชนครั้งเดียวสำหรับตลอดไป ในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่า ยูดาห์ได้ คือ มีความตั้งใจหรือมีความปรารถนาที่จะเขียนให้พี่น้อง รู้ในเรื่องของความรอดนะแต่สิ่งที่ ยูดาสเนี่ย เขียน มีความจำเป็นยิ่งกว่านั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อ ที่พระเจ้า ประทานให้ที่พระเจ้ามอบแล้วก็ผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็ได้รับมอบ จากพระเจ้านะธรรมิกชนทุกคน ได้ ให้ต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อซึ่งเป็นหน้าที่ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เชื่อทุกคนจะต้องยืนหยัดแล้วก็ ต่อสู้ร่วมกันนะครับ ข้อที่4เพราะว่าบางคนได้แอบแฝงเข้ามาในหมู่ท่านการลงโทษคนพวกนี้มีเขียนไว้นานแล้วพวกเขาเป็นคนอธรรมที่ถือเอาพระคุณของพระเจ้าของเรามาบิดเบียนเป็นช่องทางทำความชั่วช้าลามกและได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้านายและองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแต่องค์เดียว นะครับมีบางคนที่ สอนผิดเพี้ยนไปท่ามกลางผู้เชื่อนี่คือ การ สอนบอกว่า ชีวิตจะทำอะไรก็ได้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่มีพระเมตตาอยู่แล้วนะการลงโทษ จะไม่มี นะ ฉะนั้นก็ ให้ ทำความชั่วช้าละมกแล้วก็สิ่งที่ ร่างกายอยากจะทำก็ปล่อยให้ทำไปนะครับนี่คือสิ่งที่แล้วก็ได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ ว่าเป็นเจ้านายเป็นคือพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าพระเยซูก็อยู่ต่างหากนะก็คือไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของเขา พระเยซูไม่ได้เป็นเจ้านายไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของเขาพี่น้องครับนะเขาได้ปฏิเสธ เจ้าของชีวิต นะ ไม่ให้พระเยซูครอบครองบัลลังก์ชีวิตนี่คือสิ่งที่ ผู้สอนเท็จผู้สอนผิดเพี้ยนเนี่ยนะครับได้ ให้คนอื่นๆเนี่ยเชื่อแล้วก็ติดตามพวกเขาข้อที่5นะครับถึงพวกท่านจะรู้ข้อความเหล่านี้หมดแล้วข้าพเจ้าก็ปรารถนาให้ท่านระลึกว่าแม้องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงช่วยชนชาติหนึ่งให้รอดพ้นจากแผ่นดินอียิปต์ และขออภัยแต่ภายหลังก็ทรงทำลายคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อ และพวกทูตสวรรค์ที่ไม่รักษาอำนาจครอบครองของตนเองแต่ละทิ้งถิ่นฐานของตนพระองค์ก็ทรงจองจำไว้ด้วยโซ่อันไม่รู้จักสลายในที่มืดจนกว่าจะถึงเวลาพิพากษาในวันยิ่งใหญ่นั้นสำหรับเมืองโสโดมเมืองโกโมราและเมืองต่างๆที่อยู่รอบๆนั้นก็เช่นเดียวกันได้ประพฤติผิด ศีลธรรมทางเพศและมัวเมาในกามวิตถาร จึงเป็นตัวอย่างของการรับโทษในไฟนิรันดร์นะครับยูดาห์ได้ยกตัวอย่าง การกบฏ3ตัวอย่างด้วยกันก็คือพงศ์พันธุ์อิสราเอลแม้พระเจ้าทรง เรียกพวกเขาให้ออกจากอียิปต์แต่ในระหว่างทางที่เขาปฏิเสธแล้วก็เขาไม่เชื่อฟัง พระเจ้า พระเจ้าก็ ไม่ให้เขาเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน ไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา พี่น้องครับในชีวิตของเราที่มาถึงความรอดมาถึง พระคุณของพระเจ้าแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ ยืนหยัด เพื่อ หลักความเชื่อที่ถูกต้องเราก็จะไม่ต่างจากชนชาติอิสราเอลที่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่แผ่นดิน พันธสัญญา คริสเตียนที่ไม่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อ จะไม่สามารถที่จะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ในชีวิตนิรันดร์ได้นะครับนะยูดาห์ได้ยกตัวอย่าง ทูตสวรรค์ ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็อยู่ต่อหน้าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า นะแต่ หัวหน้าทูตสวรรค์เนี่ยเย่อหยิ่งแล้วก็พา สมุนของพวกมันเนี่ย ขบฏต่อพระเจ้าแล้วก็ไม่นมัสการสรรเสริญพระเจ้าไม่ เชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าก็ขับไล่ออกจากสวรรค์นะ พวกมารและสมุนของมันก็ลงมาในโลกนี้ในเวลานี้พี่น้องครับนี่คือตัวอย่างที่ ยูดาสได้ ยกมาให้เรา ถ้าหากว่า คริสเตียนนะเย่อหยิ่งยกตัวแล้วก็กบฏต่อพระเจ้า เมื่อนั้นก็ไม่ต่างจากซาตานที่วันหนึ่งนะ พระเจ้าจะผูกมัดในบึงไฟชั่วนิรันดร์นะแล้วก็เหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา ซึ่งเป็นนครที่เต็มไปด้วยความบาป เรื่องของราคะตัณหาเรื่องของรักร่วมเพศนะที่พวกเขาทำโดยที่ไม่สะทกสะท้านคือเหมือนกับมันไม่มีความผิดอะไรใดๆ นะพระเจ้าก็ต้องกวาดล้างให้หมดไปจากแผ่นดิน นะครับพี่น้องถ้าชนชาติที่ทรงเลือกสรร ทูตสวรรค์และเมืองที่เต็มไปด้วยบาปเหล่านั้นยังถูกลงโทษผู้สอนเท็จเหล่านี้จะถูกพิพากษายิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พี่น้อง นี่คือ ยูดาห์ได้กล่าวโทษนะผู้สอนเท็จเหล่านั้นนะครับข้อที่8ในทำนองเดียวกัน พวกนักเพ้อฝันเหล่านี้ทำให้ตัวเป็นมลทินและปฏิเสธสิทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพูดลบหลู่เทวทูตผู้มีศักดิ์ศรีแม้แต่มีคาเอลหัวหน้าทูตสวรรค์เมื่อโต้เถียงกับมารเรื่องศพของโมเสสท่านเองก็ยังไม่บังอาจ พูดลบหลู่มารเลยแต่พูดเพียงว่า ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดุว่าเจ้าเถิดนะพี่น้องครับเรื่องของ ศพของโมเสสโมเสสเสียชีวิตที่ ภูเขา นะ ขึ้นไปที่ภูเขาเนโบเพื่อที่จะดู แผ่นดินคานาอันแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาไว้แล้วก็เสียชีวิตที่นั่นและพระเจ้าก็ฝังศพเขาในหุบเขา แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าศพเขาอยู่ตรงไหนนะครับถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้ ทูตสวรรค์ก็ได้ โต้เถียงกับ มารก็ยังไม่อาจที่จะพูดลบหลู่มารเลยนะนี่คือตัวอย่างที่ แต่คนสอนเท็จเหล่านั้นเนี่ยพูดลบหลู่พระเจ้าไม่ให้เกียรติพระเจ้านะครับ ข้อที่10นะครับ แต่ว่าคนเหล่านี้พูดลบหลู่สิ่งที่เขาเองไม่เข้าใจและดังนั้น โดยสิ่งที่พวกเขารู้ตาม สัญชาตญาณอย่างสัตว์ที่ไร้เหตุผลเขาจึงถูกทำลาย ผู้สอนเท็จอ้างว่าตนรู้ความลับและสิ่งนี้ทำให้เขามีสิทธิอำนาจ ความรู้เรื่องพระเจ้าของคนพวกนี้เป็นเรื่องลี้ลับเฉพาะตัวและอยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์แท้จริงแล้วแม้แต่เรื่องพระลักษณะของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจของเราพระองค์ก็ยังทรงเลือกที่จะสำแดงพระองค์เองแก่เราผ่านทางพระวจนะและก็ ทางพระเยซูคริสต์ โดยพระคุณของพระองค์ดังนั้นพี่น้องครับเราต้องพยายามเรียนรู้สิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงอย่างเต็มที่แม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจพระองค์ทั้งหมด เพราะสติปัญญาของเรานั้นจำกัด ความเป็นมนุษย์ของเราจำกัดในเรื่องของความเข้าใจในพระเจ้านะเราไม่สามารถที่จะอธิบายพระเจ้าได้ทั้งหมด นะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราอธิบายพระเจ้าได้ทั้งหมดเราก็เป็นพระเจ้า เราไม่ได้เป็นมนุษย์นั้นเรามีข้อจำกัดนะ จงระวังที่จะอ้างตัวว่าเป็นผู้รู้ทุกอย่างและถือว่าสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจนั้นเป็นเรื่อง นะปกติ นะ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ผู้สอนเท็จยกตัวแล้วก็หมิ่นประมาทนะข้อที่11วิบัติแก่พวกเขาเพราะเขาดำเนินตามทางของคาอินและปล่อยตัวตามความผิดพลาดของบาลาอัมและเห็นแก่ได้ ฉะนั้นจงพินาศไปอย่างกบฏของโครานะยูดาห์ได้ยกตัวอย่างคน ที่ทำอะไรตามใจชอบนะมา3คนนะคือคาอินผู้ที่อิจฉาริษยาน้องชายของเขาจนลงมือฆ่าเขาทิ้งเนาะแล้วก็บาลาอัมเนี่ยผู้เห็นแก่เงินนะตอนแรกก็โอ้เผยพระวจนะนะถูกต้องนะแต่พอมีการยื่นข้อเสนอเรื่องของผลประโยชน์นะความโลภก็เข้าครอบงำบาลาอัมก็เห็นแก่เงินจนยอมเผยพระวจนะเท็จและขัดต่อพระบัญชาของพระเจ้านะแล้วก็โคราผู้มักใหญ่ไฟสูง นะกบฏต่อผู้นำที่พระเจ้าแต่งตั้งนะครับเรื่องราวเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่าทัศนคติทั่วไปของผู้สอนเท็จเนี่ยนะก็จะมีเรื่องของความเย่อหยิ่งเรื่องของการเห็นแก่ ตัวเห็นแก่ได้นะอิจฉาริษยาละโมบมักใหญ่ไฟสูงแล้วก็ไม่สนใจพระประสงค์ของพระเจ้าเนาะข้อที่12นะครับคนเหล่านี้เป็นพวกที่ทำให้งานเลี้ยง เชื่อมความรักสามัคคีของพวกท่านเสื่อมเสียไปขณะที่พวกเขาร่วมกินเลี้ยงกับพวกท่านโดยปราศจากความยำเกรง เขาเป็นผู้เลี้ยงแกะที่เลี้ยงแต่ตัวเองเป็น เมฆที่ไม่มีน้ำที่ถูกพัดลอยไปตามลมเป็นต้นไม้ที่ไร้ผลในฤดูที่ออกผลและตายมาสองหนแล้วเพราะถูกถอนออกทั้งรากพี่น้องครับในข้อ12ทำให้เราได้รู้ว่าคริสตจักรยุคแรกนั้นสมัยแรกการฉลองพิธีมหาสนิทด้วยกันเขาจะมีการกินเลี้ยงก่อนนะก่อนที่จะมีพิธีหักขนมปังแล้วก็ดื่มน้ำองุ่นเนาะงานเลี้ยงนั้นเรียกว่างานเลี้ยงแห่งความรักซึ่ง จัดขึ้นนะเพื่อเป็นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ในการเตรียมใจสำหรับพิธีมหาสนิท แต่ผู้สอนเท็จเนี่ยได้เข้ามาร่วมงานเลี้ยง นี้ด้วยเนี่ยซึ่งทำให้งาน นะเป็นรอยด่างพร้อยแล้วก็แทนที่จะเป็นช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดีในพระเจ้าในหลายคริสตจักรงานเลี้ยงนี้กลับกลายเป็นเวลาที่กินดื่มกันอย่างตะกละตะกลามแล้วก็ ทำให้เกิดความวุ่นวายเหมือนอย่างในคริสตจักรโครินธ์นะบางคนก็สวาปามกันอย่างมุมมามนะในขณะที่คนอื่นก็ต้องหิวอยู่ นะกินแบบไม่แบ่งปันนะกินแบบไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะกิจกรรมใดๆในคริสตจักรพี่น้องครับไม่ควรเป็นบ่อ แห่ง บ่อเกิดแห่งความเห็นแก่ตัวนะความตะกละหรือความละโมบนะความไม่มีระเบียบวินัยหรือความบาปอื่นๆซึ่งจะทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือดึงจิตใจของผู้ร่วมงานเนี่ยให้ห่างจากเป้าหมายที่แท้จริงของการรวมตัวกันเอเมนไหมครับ ข้อที่13เป็นคลื่นรุนแรงในทะเลที่ซัดฟองแห่งความบัดสีของตนเองขึ้นมาเป็นดวงดาวที่พลัดออกไปนอกวงโคจรความมืดมิดถูกสงวนไว้สำหรับพวกเขาตลอดกาล ข้อที่14คนเหล่านี้แหละที่เอโนกซึ่งเป็นคนชั่วยุคที่7นับจากอาดัมพยากรณ์ไว้ว่านี่แน่องค์พระผู้เป็นเจ้า กำลังเสด็จมาพร้อมกับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์นับเป็นหมื่นๆเพื่อทำการพิพากษาทุกคนและเพื่อทำให้คนอธรรมทุกคนสำนึกตัวถึงการอธรรมทุกอย่างที่พวกเขาทำไปตามวิถีทางอธรรมนั้นและสำนึกตัวถึงความหยาบช้าทั้งหมดที่คนบาปชั่วได้กล่าวร้ายต่อพระองค์ คนเหล่านี้เป็นพวกช่างบ่นช่างติดำเนินชีวิตตามความปรารถนาชั่วของตัวเองและปากของพวกเขาคุยโวโอ้อวดและยกยอผู้อื่นเพื่อหวังผลประโยชน์ของตน แต่ว่าท่านที่รักพี่น้องครับ แต่ จนมาถึงข้อที่16เป็นสิ่งที่ ยูดาห์ได้เปิดเผยพฤติกรรมของผู้สอนเท็จ และก็โทษที่พวกเขาจะได้รับนะแต่ในข้อที่17เป็นต้นไปเป็น คำหนุนใจให้ผู้เชื่อได้ดำเนินชีวิตเพื่อยืนหยัดนะเป็นคำสั่งที่จะทำให้ชีวิตผู้เชื่อยืนหยัดต่อสู้ในหลักความเชื่อที่ถูกต้องนะครับข้อที่17แต่ว่าท่านที่รักทั้งหลายพึงระลึกถึงคำพยากรณ์ของพวกอัครทูตของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ท่านเหล่านั้นบอกท่านว่าในวาระสุดท้ายจะมีคนที่ชอบเยาะเย้ยเกิดขึ้นที่ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาชั่วของตัวเองพี่น้องครับอัครทูตของ พระเจ้าได้พยากรณ์ได้บอกไว้ว่าในวาระสุดท้ายจะมีคนดูถูกดูหมิ่น นะเยาะเย้ย ไม่ยำเกรงพระเจ้า ไม่เชื่อฟังแล้วก็ทำตามตัวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับนะ ใน ข้อที่19คนเหล่านี้ คือคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยกหมกมุ่นอยู่ในโลกียวิสัยและปราศจากพระวิญญาณ นะ พูดอะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดความแตกแยก ไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะแล้วก็ชีวิตก็ทำตาม ความต้องการความปรารถนาตามโลกียวิสัยไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาไม่ดำเนินชีวิตโดย การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อที่20แต่ท่านที่รักทั้งหลาย นะครับคำสั่งเหล่านี้สำคัญมากๆนะครับ จงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่สุดของท่านและจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับการอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึงการอธิษฐานด้วย ฤทธิ์อำนาจและกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงอธิษฐานวิงวอนแทนเรานะครับในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่26 27นะพูดถึง ผู้ทรงเปิดจิตใจ เราต่อพระเยซูนะพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่26ก็กล่าวไว้นะครับพระเยซูได้บอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดจิตใจนะเมื่อ พระองค์อยู่ในชีวิตของเรา และสอนเราเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์นะในยอห์นบทที่15ข้อที่26นะ จงรักษาตัวให้นะข้อที่21จงรักษาตัวให้อยู่ในความรักของพระเจ้าขณะคอยให้พระเมตตาของพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรานำท่านไปสู่ชีวิตนิรันดร์ และจงมีใจเมตตาที่ จงมีใจเมตตาคนที่ยังสงสัยอยู่ จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟและจงเมตตาผู้อื่นด้วยความยำเกรงพระเจ้าและจงรังเกียจแม้แต่เสื้อผ้าที่เปื้อนด้วยกายที่เป็นมลทิน แด่พระองค์ผู้ทรงสามารถปกป้องพวกท่านไม่ให้สะดุดล้ม และทรงตั้งพวกท่านอยู่เบื้องหน้าพระสิริของพระองค์โดยปราศจากตำหนิและมีความร่าเริงยินดี ขอพระเกียรติความรักยิ่งใหญ่อานุภาพและสิทธิอำนาจจงมีแด่พระเจ้าองค์เดียว ผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งในอดีตกาลในปัจจุบันกาลและในกาลต่อๆไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องครับมา สรุปกัน นะครับว่า สำหรับผู้สอนเท็จนะครับทัศนคติทั่วไปของผู้สอนเท็จก็คือ พวกเขาเหล่านี้จะเป็นคนที่เย่อหยิ่งนะไม่มีความถ่อมตัวนะ เป็นคนที่เห็นแก่ตัว มีความอิจฉาริษยานะครับเป็นคนละโมบนะมักใหญ่ใฝ่สูงแล้วก็ไม่สนใจพระประสงค์ของพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราพบเห็นในชีวิตของผู้ที่ เป็นผู้สอนเทียมเท็จทั้งหลายนะครับขอให้เราได้สังเกตนะว่าคนเหล่านี้ที่ คนที่เราเห็นเขาสอนอยู่นะใน YouTube ในช่อง โซเชียลต่างๆนะครับว่ามีพฤติกรรมแบบไหนหรือผู้รับใช้พระเจ้าหรือใครที่อ้างตัวว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้ามีพฤติกรรมเหล่านี้นะครับขอให้เราได้ตั้งข้อ สังเกตแล้วก็ระมัดระวังคำสอนของพวกเขานะครับ พี่น้องครับแล้วเราจะยืนหยัดในหลักความเชื่อได้อย่างไรนะครับเราจะยืนหยัดในหลักความเชื่อโดยทำตามคำสั่งดังนี้นะครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์นะในข้อที่20พี่น้องครับเราจะต้อง รับการสร้าง ให้อยู่ในความเชื่อ และเป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์ เราจะต้องเปิดใจรับการฝึกรับการสร้างอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เติบโตพี่น้องเราจะต้องเข้ามานะอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า อ่านพระคำของพระองค์พระองค์จะเปิดเผยและพระองค์จะสอนพระองค์จะให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เติบโตพี่น้องครับคริสตจักรของพี่น้องที่มี ชั้นเรียนพระคัมภีร์การฝึกการสร้างสาวกขอให้เราได้เข้าไปเพื่อที่จะรับการสร้างขึ้นบนความเชื่อที่บริสุทธิ์นะเป็นความเชื่อที่แยกออกจากโลกเป็นความเชื่อที่ไม่ได้ มีความเย่อหยิ่งความเห็นแก่ตัวมันมีความละโมบนะ ความเชื่อที่ไม่ได้ ตอบสนอง ความต้องการของมนุษย์ความปรารถนาชั่วนะแต่เป็นความเชื่อที่แยกออกจากสิ่งเหล่านั้นก็คือความเชื่อที่บริสุทธิ์นะครับ นะจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเราจะต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าเนาะเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าโดยถ้อยคำความพูดของเราอย่างเต็มที่แล้วนะครับมากกว่าสิ่งที่เราพูดด้วยถ้อยคำภาษาของมนุษย์เนี่ยนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยเราอธิษฐานเพื่อเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เรารู้และเข้าใจพระเยซูมากขึ้นรู้จักความคิดความปรารถนาความ นิมิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยนะมากขึ้นมากขึ้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องอธิษฐานแล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์การอธิษฐานไม่เพียงแค่เราสื่อสารแล้วก็พูดนะแต่การอธิษฐานคือการมอบชีวิตเนี่ยให้อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราในการอธิษฐานร้องทูลนะเปิดใจเราให้เราได้รู้เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นรักษาตัวนะครับให้อยู่ในความรักของพระเจ้าพี่น้องครับ ไม่ว่าเราทำอะไรเป้าหมายสำคัญอย่างยิ่งในท่ามกลางผู้เชื่อคือรักกันและกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำให้เกิดความแตกแยกความรักจืดจางลงความรักหายไปเราจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นเอเมนนะครับเราจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาความรัก นะ ที่อยู่ท่ามกลางเรา เราจะ รักษาความรักที่ เป็นความรักของพระเจ้า เป็นความรักที่พระเจ้าให้เรารักกันและกันเป็นความรักที่แสดงออกด้วยการ กระทำนะ ประการต่อมาก็คือมีใจเมตตาผู้ที่ยังสงสัยอยู่ เราจะไม่ต่อสู้โจมตีคนที่ยังสงสัยยังไม่เข้าใจนะเราจะรักเขาเราจะเมตตาเขาเราจะ มีจิตใจที่ปราณีต่อเขานะ ประการต่อมา ช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาจากไฟ ใครที่ยังไม่ได้มาถึงความรอดยังอยู่ใน ทางของโลกเราจะต้องช่วยพวกเขาพี่น้องครับฉุดเขาช่วยอย่างเต็มที่หมายความว่าสุดกำลังอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไม่ให้เขาต้องไปสู่บึงไฟนรกนะครับ จงช่วย คนให้รอด ต่อไปนะในประการต่อมาจงเมตตาผู้อื่น ด้วยความยำเกรงพระเจ้านะ เมตตาคนรอบข้างทุกคน รังเกียจนะจงรังเกียจแม้แต่เสื้อผ้าที่เปื้อน ด้วยการที่เป็นมลทิน พี่น้องครับเราจะรังเกียจ ความผิดความบาปทุกอย่างมลทินบาปทุกอย่างทุกประการนะครับนี่คือ คำสั่งที่เราจะต้องทำตามเพื่อที่จะยืนหยัด ต่อสู้อยู่ในหลักความเชื่อนะครับมาถึงข้อคิดคำถามนะครับมีคำสั่งอะไรที่คุณจะทำตามเพื่อยืนหยัดในหลักความเชื่อ มีคำสั่งใดบ้างที่เราจะทำตาม พี่น้องครับ ไม่เพียงแค่หนึ่งคำสั่งหรือสองคำสั่ง ที่เราจะทำตามแต่เราจะทำตามทุกคำสั่งเอเมนนะครับเขียนลงไปแล้วก็ลงไปในละเอียดว่าจะทำตามคำสั่งนี้อย่างไร จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อตลอดรอดฝั่งได้อย่างไรพี่น้องครับเราไม่รู้ว่าชีวิตของเรายังต้องอยู่อีกกี่ปีกี่เดือนกี่วันกี่ชั่วโมงเราไม่รู้แต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือจะต้องยืนหยัดอยู่ในความเชื่อตลอดชีวิตของเราเราจะยืนหยัดตลอดรอดฝั่งได้อย่างไรก็โดยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับโดยการอธิษฐานร้องทูลขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ประการที่ข้อที่3คำถามจะแบ่งปันหนุนใจคนรอบข้างให้ยืนหยัดในหลักความเชื่อได้อย่างไรพี่น้องครับชีวิตของเราจะต้องยืนหยัดในหลักความเชื่อก่อนถูกไหมครับถึงจะแบ่งปัน ชีวิตที่ ยืนหยัดต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อให้กับคนรอบข้างและให้คนรอบข้างเนี่ยนะหนุนใจคนรอบข้างเนี่ยมาต่อสู้ยืนหยัดเพื่อหลักความเชื่อ นะขอพระเจ้านำเรานะครับเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระชนะคำของพระองค์ที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะช่วยเราให้ทำตามคำสั่งทุกคำสั่งได้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะ รับการฝึกรับการสร้างเติบโตในความเชื่อที่เราจะเชื่อฟังยำเกรงพระองค์ที่เราจะเมตตาคนที่ ยังสงสัยอยู่พระองค์เจ้าข้าที่ เราจะ มีใจรังเกียจนะสิ่งที่เป็นมลทินบาปทั้งสิ้นพระองค์เจ้าข้า เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้น เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้ กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ เรา
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป